ช่องเจ็ดแจ้งข่าวด่วน พระเอกลูกติดติดเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ หก มกราคม สองห้าหกห้า ที่ผ่านมานะฮะ ต้นสังกัดของช่องเจ็ดได้ออกมาแจ้งข่าวด่วนว่าพระเอกดัง มิกทองระยะ ตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตอนนี้อยู่ระหว่างการเข้ารักษาตัว โดยรายละเอียดมีดังนี้นะฮะ จากที่มิกทองระยะ นักแสดงช่อง เจ็ด เอช ดี เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า และได้รับการแจ้งผลในการตรวจในวันนี้ เมื่อวันที่ หก มกราคม สองห้าหกห้า พบว่ามีอาการติดเชื้อ และอยู่ระหว่างการรอเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล โดยมิกนะฮะได้ทยอยแจ้งผู้ที่เกี่ยวข้อง และใกล้ชิดในช่วงเวลาที่ผ่านมา และให้ทุกคนตรวจหาเชื้อ และกักตัวตามมาตรการที่ถูกต้อง โดยงานของมิกทั้งหมดนะฮะจะถูกเลื่อนออกไปจนกว่าจะรักษาตัวให้หายปกติ ในส่วนของโก้วศินทร์ที่ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า และเข้ารับการรักษาตัวตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมที่ผ่านมา ขณะนี้อาการโดยรวมปกติ มีอาการไอเล็กน้อย แพทย์อนุญาตให้กลับบ้านไปรักษาตัวต่อที่บ้าน โดยงานของโก้ทั้งหมดนะฮะก็จะถูกเลื่อนออกไป จนกว่าจะกลับมาหายดีเช่นกัน ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพและปลอดภัย หากมีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบต่อไป